พ่อพ่อสิกำเงินหรือว่าจะให้เมียกำเงินให้กำก็ได้ให้ไปกำก็ได้บ่อชงเดียวกันน่เงินเงินผัวคือเงินเมียบ่อเงินเมียคือเงินเมียบ่โดยแม่นบอกว่แม่แม่เนาะเออแม่นเนาะเออผู้ใดเป็นคนกำเงินแต่เก่ามีแต่แม่บ่อมีแต่แม่ได้เป็นคนกำเนาะเออโต้เชี่ยวเน่าเชี่ยวแหงัวเชี่ยวแหงัวบ่อหนินะ ตอนเชาก็เกีียวตอนเล่นก็เกีียวบ่ตอนลเบรดมืเกี่ยวเลยเออตอนเลมืมกียวเอเออิย่ยูไปใช้นี่ยูมาเทียงพ่เทียบยสบดีสบายดีบาดีโอ้นำหลายใช่ไหมหลายแค่นำนี่ให้ป่าน่ะเยยุบยุอยู่นี่เนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบาสุูสุคนเด้อนพพี่น้องเลยมาพบมาพบกับบัจิตอุทุมพรคือเก่าเนาะการคือมื่อนี้นพอพี่น้องทำาบัรจิตอีกนะ่ะอยู่ให้อยู่นะมื่อนี้ก็ได้พอดีว่ามาแต่ขางนอกนพอพี่น้องเลยเอาของจากขางนอกมาฟ้าเว้นะตะกี้ว่าชีบด้มาพุ่นแหละพี่น้องเลยอยู่ทางนาหน่ะมันอ่าฝนตกเนาะอ่าเพื่อนพี่น้องไปทางไหนก็เหยียบอ่อนบุเบบบุเบบเนาะ กาพอดีเล่เลยเนาะพ่อพี่น้องอ่าคือมือนี้เนาะพ่อพี่น้องทำมือจิตเองเนาะมีข่าวดีอ่ากับทางพ่อกระเมยเพราะว่ามีทางนานาไม่หักเนาะอ่าเพิ่นอยู่ทางอ่ารัตคาคณิพโอเนียบอกเนาะพ่อพี่น้องอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนาะเพิ่นพาินมาแห่บบจิตเองนี่จำโนวนหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องเอามาให้กับอนาพ่อกระเมนี่เด้อเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องเลยเดี๋ยวซีอนณาอ่าไปให้เพิ่นก่อนเพิ่นซีดีใจซ้ำใด้เนาะพ่อพี่น้องเลย เนาะจังไลก็ขอบุญขอบคุณเนาะทางเมหลายๆเด้อเนาะเพิ่นการบริโภคสงออกสื่อออกนามเนาะปอบน้องไปเป็นมุมกล้องก่อนเนาะปอบน้องเลยมาแล้วพี่น้องเลยไปโตเอาสบายดีสบายดีสบายดีเออโตเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้ไงงัวเกี่ยวไงงัวบ่หน่นายตอนเช้าก็เกี่ยวตอนเล่นก็เกี่ยวบ่ตอนเล่นมือมันเกี่ยวเลยเออตอนเลงมือมันเกี่ยวเออสิยู่สิยู่ไปใช้นี่ยูมาเที่สิญุ่มาเทียงบ่ ô Phi pì chào máy pì Chào máy má xin anh xin nhu yên con, con đây, biển mương con đây bao biển mừng con đây gì bao? biển gì đấy? biển đây đấy? biển gì đấy? biển Bà cửa biển gì đấy? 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 biển คือว huh uh, ่าใหญไวาใช่สามสอนี okay. hmm ่ปลาแดงๆปลาแดงเห็นแตปลาไหนแล้ววะเดี๋ยวสิพาคไมปเบิ้งไปเบิ้งัตาากรบปล่อยคือว่าัเ่ปล่อยไปสี่นนะผมพี่น้องเลยว่าจบมาพี่มาิโอ้บนบืนพี่ตมมานี่โอ้โหนี่รนคนบ่คนเ Một con hướng chợp đấy Thì họ sẽ tắt khăm khẩn mật Nhân họ sẽ chết mặc mắn bụi Đi cận, đi cận phí nọ Đưa phí nọ ra Đưa, đưa, nó Cứ bèm nít ra phí mua buồn bớt, เอไปเนปลาบ่เอาไป้ำไปน้ำแข็งเฮ้ยเบิ้งเบิ่งเบเป็นยังไงเกือ่นะปลาโโอ้ปลาโตเด้สบายดีสบายดีโอ้หนำลายใช่ไหมลายใช่หนำนี่เฮ้ปลาน่ะยุบยุบยุอยู่นี่เนาะโอ้ตยญ่อยู่นี่เนาะ bố nhảy ở đây phi nong cái nè ô ô bà khăm ăn mới mà chắc mày nhanh. bà đi mày phi nong à bằng rơi chỉ thay hay cặp phi nong bông nè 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 à là bà hàn mà, hà xin... hàn bộ hàn ma hà ship cứ bộ một ăn thu vật này oh. đây đấy xem cái đây nè oh. tốt ngay đừng nhìn nó Ồ, thằng này nằm bên nhá, bà siêu rồi đưa vào trong đây à, Chúng nội hình chất đất này Bà siêu bò nhắn đấy Bạn cái cái đông bưng, nó Ủa, tổ nhai dù nó mê nó Bà khó ăn nằm này đấy, thì đông chắc thì bưng này cái đây Bà tổ Chúng nội bồi lắm này, chắc mấy bà siêu này bà chắc này Ủa, Tổ nhai cái mí thì đông bưng này Nằm này lái lại đông à, đấy, thì nó đông bưng Thùm hùa rồi đấy, nằm nằm nồng này nó phò phì đông Bà tổ Sụt rộn lại <cười> <cười> à, to. Ô, oh, nó. Bừng bừng bừng. bừng. Nằm thì nó cái vô khem nó. À nó xuống tròn kia khẩu kêu, kêu nằm nó. Hả? Bỏ siêu nè. Bỏ siêu cả mi nó. Bỏ siêu. Uhm. No, mi, yên, nay, nè, mẹ mẹ miếng dưới mẹ mẹ này mẹ ơi mẹ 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 này mẹ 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 siêu mẹ uh. lại đi, phía mẹ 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 Nó Ừm mẹ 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 nó mẹ mẹ Oh, Tôi nhảy cái mi, phi long người phun nó. Tô gần một con Oh, điện ba. Tô bucking yay. nhảy ba, sit out gần em. Văn, borai, văn. Hm. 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 Hm à quăng cỏ bome cọ mày bố song ba khuôn mmm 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 nhụt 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 ใหญ่ขนาดใหญ่เลยคือใหญ่ไวแท้คือใหญ่ไวช่ชัเท่านี้ลยแดจะครึจะคเดงจะคจะคีเนบ่่หยุยุเงินบ่นเร่าไปซืวจะเบิ่งดูนีหมเจะเบิ่งดูไปซิวบ่จ้ะว่ไปพ้อมเนาะไปชเนี่ยไปเนี่ยอพ่นพูนน้พ่อพี่้องไสุดยอดเนาะเพื่อนมาติเพื่อนเ หัวหันใกล้ชิ้นพืแล้วนี่เนาะยังบ่หัวหันวันนี้จมนะจมบ่ตะเกอาคือผู้ฉันมันเป็นหัวหันปลาได้บ่แม่นมันเป็นหัวอาหารปลาแบบนึงนั่นเนาะพ่อพี่น้องเลยเฮ้กินอยู่ยามันและอวานตะกอลผู้น้องชอบกินทึ่งกระพู้เนี่ยมันจุ่มแล้วมาแล้วอวานมันกระพู้น้องดำไช่วยเลยตะกอลโออโดยโดยนาะพ่อพี่น้องเลย và siêu năm nay ừ. tốt nhảy nó mọi người Bà, à, cháy thằng đấy chỉ mới là bố mẹ này mà phi với con về nhắn mà phi con à lẽ nó bỏ phi đồng người cả khứ ba để nó bỏ phi đồng giờ chỉ bỏ quần quần nó à tôi à phi mà phi ừ, nòng đấy thì nó bỏ phi đồng người ừ. Mà, อยากได้บ่เงินอ้อยากได้แต่เงินนี่ๆๆอยากได้ a งินอยู่บ่ออกไปมื้อนี้ก็อยากได้เงินแล้วว่าต้องการแม่นแล้วเอออันนี้กตื่นขึ้นมาแล้วเกี่ยวหญ้าบ่เกี่ยวหญ้าพิมื้อแล้วนอนหน้าตลอดนอนหน้าตลอดเออถ้าแม่ได้่คือบ่มือเฮือจักเทื่อเงเมื่อบ่ได้บ่จ้ะนะมันได้อยู่ห้องขี้องเมือโอขี้ตมบ่ตนยเออัว่่โอดยๆเนาะพี่น้องเอ้ยอืมเนาะ เพราะว่าคือทางมาพอกเมนี่คือจนเท่าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วคุณได้แล้วคุณเนี่ยเ้ยวเขาแล้วคุณอ่ะเข้าเขินเอากันมาเลีวเขาเห็นบ้านแล้วขอมาลูกบัวมาเมื่อนี้สิกินเขากับย่างมมีอยู่เากบชื่นเลสามยงชื่อกบพอีีบ่กบชื่อเราชื่อกบเออโอ้ยลูกไม่ได้กินแล้วอ่ะได้ยูได้ยู พ่อเนาะพอพี Không, <t os> uh, <toys> ่น้องเลยนี่แหละอยู่ตามเข้มหนองเนาะมีพักอยู่ตกอีตู้น้ำมันแกามามานี่มันใหญ่เวลามีแต่ปลาชิวไเลยนี่บ่ปลาชิวปลาชิวพ่อมเนาะมีแต่ปลาปอบนี่ปลาป่อยน่ะปลาป่อยบ่ดูดูเห็นจังไหขึ้นทึ่งนี่บ่มันจังโบเปียกเนาะมันจังโบเปื้อนนี่ขึ้นนั่งอยู่นี่เดี๋ยวบนเปลนี่บ่เดี๋ยวมันไก่ดำมาขักบ่ดนี่เนาะเอานั่นแหละเนาะพอพี่น้องเลยก็ดีว่าอ่ามีนี่มีลูกมีเต้ามีลูกมีหลานอยู่ทั้งสหรัฐอเมริกาได้พอกับเมย์เมื่อนี้ ถูกแล้วจใช่คุณพังกันวาให้ลูกเต่าขคือหินพ่อหินแม่เถ่าเลยใช่เถ่าแล้วบ่เถ่าแล้วเงินมาได้ยังงามอยู่เอ้ยเนาะแล้วนั่งนั่งย่อลงกันได้เนาะคือเผาอย่างไรเจ๊นึงนี่แหละอืมอ่านั่นแหละน้ำพอพี่น้องเลยเถ่าแล้วลูกเต่าหาเงินหาข้ามเถ่าแล้วบอใช่ถูกแล้เมื่อยู่บอเมื่อยแล้วพ่อได้เกี่ยวข้าวเมื่อยอยู่บ่เอาเกี่ยวหญ้าเมื่อยอยู่บ่่เกียวพ่อเกี่ยวอยู่เออไป นอนนะสงเฒ่านอนนะเกี่ยวขาเน้ำนี่ก็ชิมือได้จะหน่อยนี่ขำหน่ได้เอาได้เข่าไปหนึ่งชับประเด้บ่เป็ี่ยนยังเออมือเปลี่ยนนิดนึอืมันยังน้ำพอพี่รองเลยแต่จะตันก็อิ่มแหละเออนั่นแหละเพิ่นก็อ่าไปใช้อีกฮะชินั่งเล็บเชือบบอแบบนี้เชือบเชือบไปสิไปเลยนะเออนั่นแหละน้ำพ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ตามเข้มนองเด้อน้ำพ่อพี่น้องนี่เด้อ่ะเบิ่ง อ่าปล่อยไม่ได้ลายนะปีนนั่นแหละเบิ้งเบื้งเบื้งจะถามแม่เด้อคันว่าได้เงินไปแล้วนี่อ่าจะชื่อยังชื่อชื่อยาเนี้ยหัวหัวเข้าเจ้าหัวเข้าเจ้าหัวเข้าโอ้ปวดหัวเข้าขาเนี่ยชื่อยามืเก้ยาเนียชื่อว่าชื่อกินตะเก่านะยายายดีวายาดีไวายมันยังยาดีไวายกระเพยกระเคยกินเน่ะบ่เคยกินที่นี่เพื่อนว่า ปวดหัวเข่าหัวขาหัวเข่าหัวขากระดงฉุกชนิดไข่เนยนะวะจ๊ะไข่เนยครั้ไข่ไข่คือบอกไข่ยูมาเรากินบบเฮ็ดๆไข่นี่คือได้เงินไปได้สิอยากอยากซื้อหรือชื่อยากินเนี่นี่เออเบิ้งนู้ดแถวพ่อเขาได้จ๊ะคำว่าได้เงินไปได้อยากชื่อยังโอ้ชื่อยังก็ชื่อแล้วอ้าเงินอยู่ได้สองกะอยากชื่อเลยชื่อยังชื่อหึดชื่อยาืิอกระป๋องกระเพกินแล้วบำรุงคนแถวก็อยากกินกระเพย่ะพูดนี่ยกระเพยยัง จะกินกาแฟยังกาแฟยังกากินกาแฟบำดุงเนาะกาแฟบำดุงใะ่เนาะพอพี่ลองเลยถามมึงคนก่อนเนาะพ่อพี่ลองคนเท่าอยู่บ้างก็อยู่น้ำหือจำยาชื่อยาเนี่ยนั่นแหละเดี๋ยวก่อนสิเอาเงินให้เนาะเพราะว่าทางเม่เพิ่อนอ่าเพิ่นผักมาถามเพิ่นบ่าเห็นทางลูกเต้านี่ไปเบียกไปงานนหนขี่จักรอันต้นอันต้นไปเพิ่นบอกว่าให้เม่ขายหน้าซื้อรถใหญ่ให้ อ๋อขายนาบขายบ่ขายบ่บ่ขายกบอกเโดใหญ่้อแล้วบิกแล้วบ่ายอ๋อโนใหญ่โอยากขี้่โดนใหญ่นะยาแล้วบก็ยาเลยน้มัวนี่สกมันชื่อแต่กป้าเลยเชื่อน้มวลอโอ้ชื่อแต่กัป้าเลยปล่อยเลยป่อยดนใหญ่ไหนบ่ให้บ่ขายนาได้ใช่บ่ขายบ่ว่ให้ลูกขาเจ้านี่แหละ บ่โยกว่าโยกเท่วไงยังลูกยังเ้าลูกลานลูกหลานกินแสดงว่าบริขีกยามันเนาะขายนู้นี่้นขี่ไบางอยู่บังเชาป้าดนเออป้าดนเลยเธอซิบเธอเช่าเนาะอ่าเนี่ยน้องพอพี่้องเลยเพิ่ก็บอยกหลอกเมยเ้อยกหลอม่เลยเพิ่ก็ต้องต้องถามบึ้งายนออต้องถามบึงทังพอกับเม่ดูเพิ่ชิบะไจังใดพิ่ว่าเนาะ ขายหน้าขายมาได้แล้วลูกเต่าแ่ลูกตพ่อแม่เอาให้ก็ยังรั่เป่ารั่มชงมันลูกมันเด็กนี่ลูกเอ,อ,อ,อามาใช้ดูแม่บอกนั่นแหละนั่นแหละเอาอดเอาซะเาน,นาะคอยเก็บคอยเอาเออมใบนี่เนาะขาดมันใช้ได้กันมัได้รถใหญ่กันเนาะการบนมีีจุดจกเราจักไปใช่แล้วพออะไรยังเาโยกวัาหัวกันไปหรอกพี่น้องเองทั้งเมย์เพิ่นก็แบบอ่ะทำโยกเพิ่อนเด้อเวอร์ชันเนาะ อ่านั่นนี่เลยนะพ่อพี่้องเลยถามเรื่องอยากได้ก็อยากได้เนาะอยากได้อยู่บวะอยากขึ้นบัตรขึ้นเมืองเพันเลยเออเออเนาะเอ๋อฉันเนาะอ่าตอนนี้ก็คือว่าเด็อ่ายังบ่มีเงินน่ารักอ่าสุดหอกสุดหรอแต่บ่กพอจะได้ดอกเงินค่าหืดกระยาเงินค่ากระบอกกระเพคของทางพ่อกระเมนะเมื่อนี้นะเนาะกินยาเมื่อกินกระเท่านั้ ลูกกูย oh, no. like like ังได้ปวดหัวเขาคล้าแห้งไปบ่ได้เมื่เพน่งกับโมกินกะเพรนี่บ่ได้บ่เราขาดบ่ได้เพิ่นโมเราขาดว่ไงกะเพรนั่นเด้พี่น้องกะเพบำดุงเด้ไปได้เลยพาไปสลัดนี่บ่จังใครในได้เดี๋ยไม่รู้วินงจุดจบเนี่ยกะเพติดบ่ได้กะเพว่าย่นี้กะเพรนะเขาซื้อมาให้ยเดียมบ่เช้าบอกถ้าคนให้กินอันนี้ต้องบึงเช้ากันกอย่างเช้านี้มันบ่ขัดสับตัวนี้ป่นนะานั้นนั่นแล้วหัน พุ่นน่าจะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะชิวไปให้อีกแบบนึงใช่พุ่นแด้เบิ้งเบิ้งจะเอาเงินให้ก่อนเด้อนพ่อพี่น้องเลยเป็นเงินจำนวนเท่าใดเด้นี่พ่อพ่อสิกักเงินเรือว่าจะให้เมียกักเงินให้กักก็ได้ให้ไว้กักก็ได้บ่อเงินเงินผัวคือเงินเมียบ่เงินเมียคือเงินเมียบ่โดยแม่นน่ะพ่แม่เม่นได้เนาะ Ờ, mẹ đấy là con găm gần từ cầu Mấy tụi mẹ bộ Ờ mẹ khôn ờ, đó là con găm đó hãy mẹ găm đơ Nó hà, núp mưa áo đơ mẹ đơ Có ạ cháu ở đây nó Ờ, ờ à, được. À, được, được rồi đứa Ờ, mẹ núp mưa áo đơ Được Nắp đơ, sao đấy hả Nắp bưng bình chứ เอ่าบกเจ็ดอะไรฮะเจ็ดแสนบอเจ็ดแสนกี่น้ำพริกดองไหมชาตูเต่าหาเงินมาให้พ่อแม่ชื่อชื่อยากินอยู่ดีไปียงแหงชาตุดีใจเนาะเออพ่อได้ดีใจบ่เออชาตุลูกฝากกันฝากข้ามานี่พ่อแม่จะได้มุกดีใจหลายเออขอให้ลูกมีความชุกความเจริญต่อไปเมื่อไหร่เด้อดูไปต่อไปอันยู เงินเมื่อไหร่เฮ็ดเวียกให้นั้นก็ให้ขึ้นให้เกินเด้อโดยแห้งอ่าเฮได้ความไข่บ่อยมีอยู่ดีไม่แห้งเด้อสาธุสาธุสาธุเนาะดีใจเนาะดีใจเนาดีใจนอนให้นอนหน้ากับลูกเจ้าเพิ่นผาเงินผักข้ามาแห่งกับอ้เนาะใช่เพอได้ชื่อยากินนี่แหละคนเถ่าผูมิเคยได้กหญ่กับแก่กินไปนั่นแหละพอบรรลุเดียวมีนอนถ้าเที่ยวเข่าเคล่อนน้ำเข่าเคลื่อนเล่าเพ้นแล้

อยู看看 day, so ่กัไก่ก bueno ็ยังถามว่าให้พ่อแม่กินโอ้ยขอเดี๋ก็ตีใจหลายเลยเนาะแล้วเป็นคนอ่าอยู่เสโนโบไก่ดอกเป็นคนสวรรค์นักขีดเท่านี้แหละเน่าไก่ย่าคนลาวอ่าบบไก่บบไก่าแบบว่าคือทั้งเพิ่นนะแบบว่าไปอยู่พุ่นน่ะอาเฮึงแล้วไปคนบ้านเท่ากันอืมดีชานนี่ผมไม่เห่าเลท่ไหนเอาไปท่เมื่อไรที่ไปทั้งมาก็แต่มาแต่ดำหน้าเด็กอ มาอยู่นี่บ่ได้มือจักเตัวเออจะทางเกี่ยวข้าวเกี่ยน้ำแล้วเหรอเนาะเกี่ยน้ำแล้วยจะเกีนยนเท่านี่ชาติจะทานเอาโดยไทยมาแกลเอาเนาะโอ้ยมาแกลเอาคนเนาะเออไปเถะเนาะไปคำแล้วเอาสบายดีลูกหลานก่อนเนาะสบายดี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 น้องพ่อพี่น้องเอ้ยเอานั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเลยทั้งบริจิตเองก็คือว่าเดี๋ยวน้องพ่อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำไล่ไลายเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ย เมนปลานี่ก็ว่าปล่อยลายเติบอยู่พี่น้องอ่าจักป่อยตัวใหญ่ไว้เท่่างนี้ยวนี้เยอะมันเป็นหนองอยากธรรมชาติได้พี่น้องน้ำไม่ได้ขุนเด้เรา้องยางเตี๋ยเขาทำเยอะานื้อหน้ามันปกติเลยเห็นบ่น้ามันเป็นแบบคือน้ามันหน้าหนองเท่านั้นเลยมันนองธรรมชาติมันนองเป็นหนองธรรมชาติแล้วมันกินหยาดกินยางไปพุ่นพูนพูนป่อยดิ่นพี่น้องเลยพู้ผู้นั่นก็ครบได้พู้นางเนาะทั้งคบทั้งป่าเออ ยอดพี่น้องเอ้ยยามเกี่ยวข่าวนี่ถือว่าอ่าที่ว่าที่ว่านับปลายในบ่บ่เมื่อเชาบายซื้อแล้วลูกซื้อแล้วเนาะหมากไม้ก็ซื้อแล้วชิ้นแห่งก็ซื้อแล้วนี่แต่ขนมมาแดงที่ซื้อซื้อขนมไหวก่อนมาแดงน้ำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเนาโอเคเสนอพ่อพี่น้องเลยจังใดก็คือว่าเด้อน้องพ่อพี่น้องอ่าพิจารณาประกันเลยกระกาขอโทษขออภัยน้ำไหลพ่อกับแม่ลาก็ดีมุกดีใจพี่น้องเลยอ่าที่ว่ามีทางอันนาพ่ออธิบายมีทางไม่ฮักเนาะอ่าเป็นได อ่าพางเงินพางคำมาให้น้องพอพี่น้องจริงก็ดีมุกดีใจรล,ลายหลายน้องพอพี่น้องเลยกะคือว่าแน่เดี๋ยวน้องพอพี่น้องพอกับเมร์แล้วกะอ่าบอดด้วยขากล้องหล่นแล้วน้องพอพี่น้องเลยแล้วกะคือกะกัก,ก,กน้ำแน่ใหแหละน้องพอพี่น้องอ่าเหตุจังไหนเนาะอ่าจังไหนกะอ่ากล่าวขอบ,บุญขอบคุณเนาะอ่าทางอ่าเมฮักเด้อเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะจังไหนจังไหนก็ขอให้ทาง แม่และครอบครัวอยู่ดีไม่แห้งเด้อน้องความเจ็บจะได้ความไข่จะมีปรัฒนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรัฒนาน้องพ่อพี่น้องเอยคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดคำก็ขอให้ได้คำเด้อเบียกการงานเทิดอยู่ขอให้รับเลื่อนไปด้วยดีขอให้มีแต่คนหาคนแพงขอให้มีแต่คนหาคนหอมเด้อสาธุรวมถึงทางความเม่พี่น้องนำสำหรับคลิปนี้น้องพ่อพี่น้องทางบุอจิตเองขอลาพี่และน้องไปก่อนขอให้อยู่ดีไม่แห้งเบิจสกคู่สก้นบ่าวจิตเองขอก่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้องเอย